ทั้งพ่นทั้งยาฉีด ตาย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 แท้ๆ ได้มะม่วงแม่ปูจ้ะ เนี่ยค่ะ บ่กล้าหยำคักค่ะ ได้มะม่วงพ่อน้องภูมิ กลับมาจากเมืองไทย แม่ปูให้มา 3-4 มื้อแล้วจ้ะ เอามาใส่บักพริกป่น น้ำปลานะคะ แล้วก็ผงชูรส น้ำตาล กินแบบลิเลียลึด ลิเลียลึดบ่หยำ เอาลิ้นดุนๆ แล้วก็กลืนโลด ขมคอคักพี่น้อง กินยามดึก ล้างปาก พ่นยาแก้แพ้หลาย พ่นตา พ่นจมูก มันจะขมคอ บ่ไหว ปุ้นท้องบัดนี้ บ่เป็นตาอยู่ ไปโคเลียโคเลียหาบักม่วง บ่กล้าหยำ ยังส้มอยู่คือเก่าอยู่จ้ะ แต่บักม่วงอีหยังของเพิ่นหน่วยน้อยๆ แหลมๆ พ่อน้องภูมิซื้อมาจากเมืองไทย ขนาดว่ามันเละเลยเด้นี่ มันนิ่มแล้วอะนะ ก็ยังส้มอยู่ ส้ม เอาลิ้นดึง เอาลิ้นดึนๆ แล้วก็กินเลย สดไป ขี้แตกขี้เหี่ยได้บัดนี้ บ่กล้าหยำ บ่กล้าหยำมะม่วง ย้านเคี้ยวข้าวบ่ได้มื้ออื่น นี่ค่ะ เผ็ด กลืนไปมะม่วงเคิ่งหน่วยนี่ยังขมคออยู่ แสบไปหมดค่ะ โพรงจมูกกับลำคอ ว่าสิ จักจะจั่งใด หูก็คันเพราะหู ส้มคัก บักม่วงเพิ่นก็ได้ กิน อยากให้ส่วง อยากให้โล่งคอ มันสิโล่งดากซะบาดนี้ พี่น้องเนาะ เว้าบ่อายดอก โอ้ ส้ม หันแซ่บอยู่ เพราะว่าแม่น้อยฝานลงตอนแรก แม่น้อยซิมก่อน ส้มคัก ก็เลยใส่น้ำตาลหลายกว่าจักหน่อย เล็บขบ เอาแต่นิ้วมือก็ขบอยู่ ตัดออกผัดย้านเฮ็ดกับข้าวบ่ได้ ย้านมันเจ็บ ทั้งเผ็ดทั้งแสบ แซ่บไปถึงทรวง มื้ออื่นเช้าตื่นมาบ่ต้องเว้ากันค่ะ ห้องน้ำเฮามาก่อนหมู่ เอาไปละค่ะ ไปละค่ะ ไปแปรงฟันแล้วก็สินอนก่อนนะคะ คันคักคันแน่นะคะ รักนะ จุ๊บๆ